กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันเป็นประจำนะครับท่านผู้ชมที่เคารพมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ งวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่16 ตุลา64นะครับ เลขเด็ดมาแล้วนะครับหวยปฏิทินวัดไผ่เขียวปฏิทินจีนนะครับ หวยปฏิทินวัดไผ่เขียวปฏิทินจีนนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม3ตัวให้มานะครับไปกันยาวๆเลยนะครับ036 013 916 936 136 918 836 816 3ตัวอีกรอบนะครับ036 013 916 936 136 918 836 816 2ตัวนะครับ03 06 13 16 18 36 93 96 86 66 03 06 13 16 18 36 93 96 86 66นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับปฏิทินวัดไผ่เขียวปฏิทินจีนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับปฏิทินวัดไผ่เขียวปฏิทินจีนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบเลขไหนชอบตัวไหนจัดเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับงวดวันที่16 ตุลา64นะครับแนวทางรัฐบาลนะครับ อาจารย์ภูมินะครับ อาจารย์ภูมิให้มานะครับวิ่งลูดนะครับให้หลัก8นะครับใครชอบ8งวดนี้ก็จัดเลยนะครับเด่น8วิ่ง8ลูด8เลยนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ3ตัวนะครับ589 289 589 289 2ตัวนะครับ89 82 85 87 89 82 85 87นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์ภูมินะครับ ชอบกระจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับผิดถูกไปว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยปลดหนี้ปลดสินรวยรวยเฮงๆถูกหวยงวดนี้กันทุกท่านเฮงเฮงหมันหมันกราบสวัสดีครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง